ตอนต้นมันตายอ่ะผมก็ด้วยความที่ เอออยากมีพันธุ์เยอะๆเนาะต้นแรกเนี่ยผมตอนนี้ครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ก็วันนี้เป็น อี พี สองกับซีรีส์ที่ผมทำขึ้นมาเป็นซีรีส์เกี่ยวกับความล้มเหลวในการทำเกษตรนะเนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่อง เอ่อ ความล้มเหลวของการปลูกนะครับ เจ้ามะเดื่อฝรั่งข้างหลังนี้เนาะ ก็ จริงๆ ที่เริ่มทำเกษตรเนี่ย ผมก็จะเข้าไปอยู่ตามกลุ่มที่เขาปลูกต้นไม้ทำโคกหนองนา มันก็จะมีไม้กระแสผ่านเข้ามาเรื่อยๆเนาะอย่างช่วงที่ผมเริ่มปลูก fig หรือมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเนาะ มัน ช่วงนั้นนะกระแสมันดีมากเลยมะเดื่อฝรั่งผลไม้เป็นถ้าจะเป็น superfood นะครับสิบอันดับผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากก็รู้สึกว่า เออเว้ยมันเป็นผลไม้ที่ผลไม้แห่งอนาคตเลยเดี๋ยวเราจะทำสวน fig เยอะๆใหญ่ๆสวยๆสามารถเก็บผลผลิตขายได้ทุกวัน แต่ มันก็มีในในความล้มเหลวเนี่ยมันมีมันมีเรื่องโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ไอ้พวกต้น fig หรือมะเดื่อฝรั่งพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น สายพันธุ์ต่างประเทศเนาะบาวตุรกีแบล็กจีนัวอะไรพวกเนี้ย ผมไม่ไม่ได้เสียตังค์ซื้อพันธุ์มาลุงผมปลูกอยู่ผมก็ไปขอเขามา ผมก็ ล็อตแรกเนี่ยขอเขามาประมาณสี่ห้าต้นเนาะก็ปลูก ปลูกงามเลยออกผลเต็มต้นเลยตอนแรกนี่เอาปลูกทีแรกนี่ดินที่นี่มันดินเหนียวเนาะ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยมันจะนิ่งมาก ก็คุมฟางมัน เริ่ม ให้อ่อให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้คือทำให้ดินมันร่วนซุยขึ้นผมก็ออกผลผลิตเต็มต้นเลย ผมว่าเอ้ยถูกทางแล้วเว้ยเดี๋ยวเราขยายจาก ต้นพันธุ์เล็กๆเราเนี่ยสี่ห้าต้นขยายปลูกให้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็จะเอา ผลไม้ชนิดเนี้ยมะเดื่อฝรั่งเนี่ยแหละเป็นตัวชูโรงของสวน ผมก็ ตอนนั้นต้นใหญ่แล้วเนาะท่วมหัว แล้วก็เดี๋ยวผมมีมีมีรูปที่เคยถ่ายไว้มันก็ออกผลผลิตดีมากเลยก็เก็บกินกันในบ้านเนี่ย ถามว่ารสชาติโอเคไหมรสชาติอร่อยไหมมัน มันก็เป็นผลไม้สุขภาพอะอะไรที่มันเป็นเพื่อสุขภาพเนี่ยรสชาติมันจะไม่ได้จัดจ้านมันจะไม่ได้หวานมาก มันจะ คือเราไม่ได้ทำเป็นผลไม้อบแห้งเนาะเราทานสดอะไรเงี้ย มันก็เออแต่มันก็พอทานได้แต่มันเป็นไม้กระแสที่ราคาแพง โลหนึ่งสามสี่ร้อยสี่ห้าร้อยอบแห้งนี่ยิ่งแพงผมก็เลยตอนมัน ตอนมันทุกกิ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูที่ต้นหนึ่ง อันนี้ต้นเล็กเนาะเอามาปลูกใหม่ อันนี้เนาะ นะ ผมก็ตอนมันทุกกิ่งเลยมีกี่กิ่งมีกี่แขนงเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยผมตอนจนมันเหลือจะตอ ตอนจน ตอนจนต้นมันตายอ่ะผมก็ด้วยความที่ เอออยากมีพันธุ์เยอะๆเนาะต้นแรกเนี่ยผมตอนเฮี้ยนเลยตอนจนต้นมาตาย พอเราเริ่มรู้แล้วเออเราตอนเยอะไปแล้วก็ดูแลไม่ดีนะต้นมันตาย ก็เอาใหม่ปรับเปลี่ยนวิธีก็คือเลือกไม่กี่กิ่งพอตอนแล้วก็ปลูก ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงที่มะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ เก็บไม่ได้นานแล้วถ้าเก็บ สมมุติว่ามันสุกได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเราเก็บมาเนาะเพื่อจะส่งไปให้ลูกค้าหรือเพื่อจะไว้ไว้ทานเองเนี่ย ไอ้ช่วงที่เราเด็ดมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความหวานมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นนะครับจริงๆถ้าสมมุติว่าความหวานอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเด็ดจนช่วงเจ็ดสิบเนี่ยต่อให้เรามาเก็บมาบ่มไว้จนมันสุกยิ่งกว่าเดิมเนี่ยความหวานมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นครับรสชาติของของมันก็จะ drop ลงจากการที่มันสุกคาต้นแล้วเรากินจากต้นมันอันนี้ปัญหาข้อแรกเลย พอเก็บมาปุ๊บมันไม่หวาน ขายไม่ได้ พอขายไม่ได้ก็ต้องกินเองอ่ะไม่เป็นไรเรารู้แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บตอนที่มันสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งลูกค้า พอทีนี้เรามาเก็บที่ เก้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย พอเราเด็ดมาปุ๊บมันอยู่ได้ไม่เกินสามวันครับผมบอกเลยเละเป็น เละเป็นขี้เลยผมว่า แล้วก็สภาพทรงไม่โอเคเลย มันก็ทำให้เราเริ่มแบบเอ้ยมันก็ไม่ใช่แล้วมันต้องมันต้องแปรรูปแล้ว มันต้อง เพื่ออ่า พอมันออกเยอะๆเนี่ยเราคงต้องคิดใหม่ว่าถ้าขายผลสดเนี่ยก็คงต้องให้ลูกค้ามาที่สวนเราประกอบกับว่าเราเพิ่งเราเป็นมือใหม่เนาะสวนเราไม่ได้ดังอะไรมันก็ไม่ได้มีใครมามาถึงที่สวนแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการ ก็ต้องเอาไปเล่ขาย แล้วก็มัน control ไม่ได้ด้วยนะครับให้มันออกแบบ มีสม่ำเสมออะไรพวกเนี้ย มัน control ได้ยากเพราะผมผมคิดว่าผมไม่รู้ไม่รู้จักมันดีพอ อันเนี้ยก็เป็นข้อผิดพลาด สองอย่างแล้วนะอย่างแรกก็คือ เร่งรัดขยายพันธุ์มันเกินไปตอนมันจนแหลกลานนะครับตอนมันจนเหลือจะตอข้างล่างนะแล้วมันก็ไม่มีใบที่จะ เลี้ยงทำอ่าไม่มีใบที่จะ สร้างอาหารเลี้ยงต้นมันก็ตาย ผมตอนนี้ ผมห่อแบบแทบทุกกิ่งอ่ะกิ่งหนึ่งถ้ากิ่งยาวๆเนี่ยผมตอนสามสี่ท่อนเลยนะกะว่าจะขยายพันธุ์ให้มันได้เยอะเรียบร้อยครับไม่ไหวตาย ข้อสองก็คือผลผลผลของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันเก็บได้ไม่นาน คือ มันจะไม่ไม่เหมือนฝรั่งอะเนาะที่เด็ดมาแล้วเป็นอาทิตย์เลยส่งถึงลูกค้ามันก็ยังพอทานได้ ไม่ไม่ได้เหมือนพวกมะพร้าวมะพร้าวที่มันเก็บได้นานๆอะไรเงี้ยพอเด็ดมาเนี่ยมันต้องทานเลยแล้วเด็ด ขนาดที่มันยังไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้ด้วย คือถ้าเด็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ความหวานไม่พอไม่อร่อยรสชาติไม่ดีเลยในอย่างที่สองอย่างที่สามคือ มะเดื่อฝรั่งเป็น เป็นพืชที่ เข้าใจยากนิดนึงผมว่าค่อนข้างปลูกยากนะถ้าถ้าไม่รู้จักธรรมชาติเขาถ้าไม่ได้ลองปลูกมาทีละน้อยๆอ่ะเราไปลงปลูกแบบเป็นร้อยต้นทั้งแปลงอะไรเงี้ยมันก็ มันจะมันผมว่าเจ๊งเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเนาะ คือดินเหนียวดินนาที่สวนผมเนี่ยในหน้าในหน้าแล้งเนี่ยน้ำไม่ได้ท่วมขังเนี่ย มันงามมากเลยนะ เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเยอะเลยโชยๆมันมันแทบจะเป็นพืชทางพื้นที่ทะเลทรายอะไรพวกนี้เป็นทางตุรกีทางอะไรพวกนี้เขาจะปลูกได้ดีมากมันไม่ได้เหมือนมะเดื่อมะเดื่อไทยบ้านเรานะมะเดื่ออุทุมพรที่เวลาเราแกะออกมาแล้วมันหวีมันเยอะๆอันเนี้ยพอถึงหน้าน้ำปุ๊บน้ำขัง ไม่ได้ท่วมที่ต้นนะผมก็ยกโคกนะ ผมก็ยกโคกนะแล้วก็เป็นเป็นร่องพูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ยก็กะว่ามันก็คงไม่ไม่ตายแต่ด้วยความที่พอน้ำพอหน้าฝนเนี่ยมันตกนานแล้วน้ำ ดินตรงนั้นอ่ะมันก็ชื้นมันก็ขังอยู่ที่ต้น แล้วมันก็ระบายออกไม่ทันถึงระบายออกไปแล้วเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นดินเหนียวเนี่ยกว่าดินมันจะแห้งจริงๆแห้งสนิทจริงๆมันเป็นเดือนนะครับ ถึงจะไม่เห็นน้ำจนบนผิวแปลงเราแล้วเนี่ยมัน น้ำมันยังซึมอยู่ในดินนะเหยียบไปตรงไหนมันจะรู้สึกว่ามันยังแฉะยังยวบอะไรพวกเนี้ยมันระบายน้ำได้ สมมุติว่าตกวันนี้อีกสองวันแห้งเลยแล้วแห้งแบบว่าไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้เนี่ยปลูกได้แต่ถ้าเป็นดินที่มันดูดซับน้ำมากๆเนี่ยไอตัวมะเดื่อฝรั่งเนี่ยอย่างตัวมะเดื่อฝรั่งพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยชอบ ต่อให้เราไม่ได้เห็นน้ำขังแต่พื้นมันแฉะเกินอ่ะ มันมันก็เลยไม่ดีผมก็เลยเนี่ยย้ายมาปลูกตรงที่เป็นโคกหน้าบ้านแล้วก็เหลือประมาณ เจ็ดแปดต้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆขยายใหม่ คงต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมถ้าจะปลูกเพื่อทำผลผลิตกับมันจริงๆเนี่ยครับอันนี้ก็เป็น ความล้มเหลวเนาะในการปลูกมะเดื่อฝรั่งของสวนเรา ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ไปเห็นแปลงเขาที่มัน มันสวยๆอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนะอีกเรื่องหนึ่งนี่เรื่องสำคัญเลยเวลามันออกผลแล้วนกชอบมากนะถ้าไม่ห่อไม่คุมนะไม่ได้กินนะครับ เรียบร้อยหมด ส่วนมากเนี่ยมะเดื่อฝรั่งเขาจะปลูกในโรงเรือนผมเนี่ยอินดี้ โรงเรือนแพงผมปลูกในนาเลย กะว่าแปลกแหวกแนวแน่นอนใครมาเจอเอ้ยปลูกปลูกฝรั่งเอ้ยปลูกมะเดื่อฝรั่งในนาได้เว้ย พอลองเขาจริงไม่ไหวครับไม่รอดอันนี้ก็มาเริ่มต้นกันใหม่ก็มาลองกันใหม่ โอเคครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็เกี่ยวกับความล้มเหลวในการปลูกมะเดื่อฝรั่งที่ผมเลยเคยทดลองมาก็ปั้มกับมันอยู่หลายปีเหมือนกันปีสองปีเนาะ จนกว่าจะเข้าใจธรรมชาติเนี่ยทีนี้ก็รู้แล้วเราไม่ต้องไป ใส่ใจเขาขนาดนั้นแล้วก็อย่าไปรีดเร่ง อะไรเขาขนาดนั้น เนี่ยเนาะก็เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเผื่อใครกำลังคิดจะปลูกมะเดื่อฝรั่งแต่ถามว่ามันปลูกมันปลูกได้ไหมถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดีปลูกได้ครับมันก็เป็นพืชที่ ราคาสูงแล้วก็เป็นไม้ที่ เป็นผลไม้ที่ เป็น superfood ติดหนึ่งในสิบของ ผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ครับผม เนี่ยก็พามาดูความล้มเหลวในการปลูก เอ่อมะเดื่อฝรั่งหรือ fig เนี่ยให้ทุกคนได้ได้รับทราบกันเพราะส่วนมากเนี่ยเราดูใน YouTube เราก็จะเห็นทุกคนบอกว่าปลูกแล้วดีปลูกหนึ่งไร่มันได้เป็นแสนเป็นล้านแต่ไม่ค่อยมีใครมาพูดว่าปลูกแล้วเจ๊ง ทำอย่างนี้ไม่ดีเนี่ยผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ก็เดี๋ยวผมไปหารูปมาประกอบในใน ในคลิปด้วยแล้วกันเนาะ ก็ที่เห็นไกลๆนั่นก็ นี่ อ้อยครับปลูกแล้วเจ๊งเหมือนกัน ลงทุนไปสี่พันเดี๋ยวได้ต่อครับตอนนี้ โอเคเนาะคลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังถึงข้อผิดพลาดในการปลูกมันปลูกมะเดื่อฝรั่งของสวนเรา ก็เผื่อใครจะอยากคิดอยากปลูกก็ลองเอาข้อผิดพลาดตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีกว่าสวนผม แต่ ที่สวนเนี่ยก็เริ่มเข้าใจธรรมชาติเขาแล้วตอนนี้ก็รู้แล้วว่าจะต้องปลูกเขายังไงก็เดี๋ยวเราปลูกใน ปลูกแบบ พรีเมียมหน่อยพิถีพิถันหน่อยคือปลูกไม่ต้องเยอะแต่ดูแลเขา ให้ให้ดีให้เหมาะสมกับ เขาที่เขาต้องการให้สภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมกับที่เขาต้องการเขาก็จะให้ผลผลิตที่ดีส่วนเรื่องเรื่องผลผลิตนี่ก็ ก็คงถ้ามันเยอะก็คงต้องแปรรูปแล้วก็ ขายก็คงขายแต่ในละแวกพื้นที่ได้เท่านั้นนะไม่สามารถส่งออนไลน์ได้ ถ้าส่งได้ก็ผมว่ารสชาติไม่โอเคถามว่าส่งได้ไหมเก็บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่งก็ส่งได้ มันก็อยู่อยู่ได้นานกว่าเราเก็บ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้รสชาติมันมันเขาเรียกว่าไง มันไม่อร่อยถึงมันไม่มันไม่ได้รสชาติจริงๆของมะเดื่อฝรั่งที่มันสุกคาต้นอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่แนะนำให้ให้ปลูกแล้วทำส่งเนี่ยหรือไม่ก็ต้อง เด็ดเย็นนี้แล้วเช้าถึงถึงผู้บริโภคเลยอะไรเงี้ยต้องหาวิธีทำแบบนั้น ครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเกษตรเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราเห็นอย่างที่เราเห็นทุกๆคลิปที่เขาในนั้นหนึ่งไร่ได้แสนปลูกไอ้นี่สิบไร่ได้ล้านอะไรเงี้ยเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ ก็มาเล่าให้ฟังว่ามันทำเกษตรเนี่ยอย่าไปอย่าไปใจร้อนยิ่งยิ่งเป็นเกษตรยุคใหม่ที่ไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางการเกษตรมาก็ให้เริ่มจากน้อยๆดีกว่าโอเคครับสำหรับ อี พี สอง เรื่องความล้มเหลวในการปลูก มะเดื่อฝรั่งหรือ fig ก็วันนี้ก็มา เล่าให้ฟัง ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องอะไรก็รอติดตามในคลิปต่อไปอีกทีเนาะก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ